คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเจ็ดจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ มาอยู่กันในหน้าเกมของ Ganesha Fortune นะครับ กับช่วงกุลลักในรอบเที่ยงนะ ซึ่งตัวผมเป็นคนแจ้งเข้าไปเองนะครับ นี่กำลังจะเริ่มนะอีก 5 นาที เที่ยงถึงบ่ายนะครับ 2 ค่ายค่ายละ 4 เกมนะ ก็ PG รอบนี้ที่ซื้อได้ก็มีแมวกับกัญณิชานะครับ แต่ว่า <laughs> ยังดีกว่ากับแมว เอากัญณิชาดีกว่านะครับ มา ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมป่ะลุย จัดมานะครับ ทุน 1,000 1,000 นี้ เอาเบาๆก่อนดีกว่านะ เบ็ด 5 จะโบไปเลยนะครับ
Okay.
โอเค มีคอมโบ นี่ยังจ่ายอยู่ ได้ เอ้ย อันนี้ก็มีคอมโบ มา ซื้อเลย คิวได้ เปลี่ยนเป็น โอ้ ผู้ชาย ผู้ชายช่อง 3 โอ้โห ไม่ลงว่ะ ติดได้ เปลี่ยนเป็น J1 โอ้โห 57 ไม่มีวายคู่เลยนะ <coughs> โอ้ยโอ้ย ได้เปลี่ยนเป็น 10 โอ้โห 10 ตัวเดียว โอ้ย ได้ ยังไงเพื่อน โอ้โห คิว 18 บาท ยังไง ได้ 36 โอ้โห 152 ขาดทุนไปครึ่งหนึ่ง เกินครึ่งด้วยดิ หมุน10ที อุ้ย อุ้ยดอกนี้สวย84ซื้อมา อุ้ย ได้อยู่133
ว้าว
เปิดที่2นะครับ อุ้ยแตกนอก133ซื้อฟรีเมื่อกี้ได้150กว่า ยังไง เอ้ย โอ้ เชี่ย เฮ้ย โอเค13 10โอ้ยเชี่ยขอ13 13โอ้ไอเวน44 บาทไอเชี่ย โอ้ เอา ยังไม่เพิ่มนะครับ ขออีกสักรอบหนึ่ง มี scatter มา10ที เอาให้จบ10ทีนะทีนี้ไม่หยุดละ <laughs> ไม่หยุดกลางคันละ โอ้โห อุ๊ย scatter มาซื้อเลย โอเคเฮ้ยคิวโอ้โหไอเชี่ย มันเป็นอะไรวะ คิว3โอเค เปลี่ยนเป็นเอาให้ที่มันมีคู่อ่ะ ไม่เจอวายคู่เลยนะ ไม่ได้มาแบบทีละ2ตัวเลยอ่ะเฮ้ยเจ โอเค นี่แหละวายคู่ มาดีเท่าไหร่150 K1 ได้ครับสวย เปลี่ยนเป็น J โอ้โห โอเคไม้นี้แหละ291
ว้าว
ไม้นี้แหละนะน่าจะดีกว่าพวกละ <laughs> กำไร384กำไร9 บาท เพิ่มเบ็ดนะ เพิ่มมาบาทหนึ่งเอาเบ็ด6 โอ้โห ไม้นี้ ไหวไหม เหลือไม่ถึง100เจ๊โอ้มึงเปลี่ยนเป็นอะไรเนี่ย เปลี่ยนเป็นแบบเหี้ยมาก คิว เชียเอ้ย25 บาท เละ เอาให้จบ โอเคนะครับ โดนทุกไม้ ได้กำไรไม้เดียวได้กำไร9 บาท โอ้หัวจะปวด โอเครอบนี้ <laughs> โคตรเหี้ยบอกเลยโคตรเหี้ยรอบเนี้ยโอ้ อะไรวะน่า ก็อย่างที่บอกนะครับมีได้มีเสียนะ ไม่ใช่ว่า แจ้งเกมไปมันจะได้ทุกเกมหรือว่าผมบอกเสมอนะครับมันไม่ได้ 100% นะมันมีทั้งได้แล้วก็ทั้งเสียนะครับโอเครอบนี้ก็เสียไป ไม่ต่อนะ รอบนี้ยังไม่ต่อไปปั่นบาร์ดีกว่าครับ อ่ะ เหมือนเดิมก่อนจากฝากกลุ่มไว้หน่อยสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ